เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับบ่าวอุบลรถไถเงินล้านครับผม เอา มาชมสเต็ปความแรงครับเจ้า M8808 นี่เป็นแค่ตัวเลขครับ แต่แรงม้าจริงๆอ่ะน่าจะทะลุ100ไปแล้ว เขาว่ากันว่าคันนี้โหดจัดครับ ใคร เห็นก็ว่าแรง ไม่ธรรมดานะ โอ้ยสวดฮอดตาไฟแล้วเว้ย โอ๊ด โอ้ แรงอีหลีครับ เอาอัดมา โอ้โห แม่ไม่ธรรมดา โอ้ไหวอีหลี เฮ็ดดี เอา ปรับที่นาสองไฮเป็นไฮหนึ่งครับ หลังจากที่มั่งกกไผ่มั่งกกไม้มั่งกกขามมั่งยังต่างออกเบิดครับ หน้ากับบ่หนี้กันหลายครับ ให้ละไล ประมาณไลสามงาน สองไฮเฮ็ดเป็นไฮเดียว
จักไรอาจารย์
มาถึงสองไล ขาด
ของไร ของไรเรื่องโอ้บ่ถึง
บ่ถึง2 ไร่พ่อใหญ่ว่าต้องเสียเบียร์แล้วล่ะ พ่อใหญ่สิว่าอยู่ประมาณ3 งานน้อยๆนี่ได้เย็นปลายมัน
โอ้ยมันกว้างเด้คือนั่น
กว้างอยู่ ตัดกันแท้ใส่นี่ก็ถือให้ละไลให้หนึ่งก็บ่ถึงซ้ำ เอา สวะมา
ของบ่หลาย แม่นบ่
อยู่คาบนี่แหละวางคาบนี่ละ
ของขาดเต็มเลยนี่
อ้าว กะ หน้าก็ว่าได้โตนกันหลายครับผม เพราะว่าเพิ่นเสิร์ฟดินจากให้ข้างล่างขึ้นมาไว้แน่แล้วนะครับ
บอกพี่น้องเลยที่หน้าโตนคือหยัง
สิว่าจังไดล่ะบาน
เออ
หน้าต่างระดับติ
เออมันต้องต่างระดับกันเท่าไหร่
โอ้ โอ้เพิ่นนี่เฮ็ดงานดีเว้ย บ้า
พี่น้องคนไทยพี่น้อง นาโตนคืออะไร
FC ต่างประเทศเพิ่นหลายหลายเด้ครับรถคันนี้ สัวมาเลยเด้นี่ บึ้ม โอ้โห คันแท้ขาดย่วยเลยวะ เอากินพื้นบาดนี่นี่ จ่ออีก จังหวะสุดท้ายเบิดพอดีกันแท้ บังพ่อใหญ่แล้วแหละ เจ้าของหน้ามายืนบังครับ อุ้ยใจบ่ ห่วยบ่นั่นเลยเว้ย บ่มีโหลดมีเลด โอ้ย สมกับความแรงที่เขาเฮ็ดมาอยู่ครับผม แห้งโพดหัวหน้าเอ้ย
สติ๊กเกอร์ไว้มันคือบ่นี่
เดี๋ยว <laughs> ก็สิตัดสติกเกอร์มาติดแล้วก็จะหมุนออกมาอยู่เอาของเจ้าไว้ข้างใน
บ่แล้ว โอ้
<laughs>
ข่อยติดแต่ผ่านหน้าแล้วแล้วว่ะ
มันเด่นโพดเว้ย ติดใส่หมองหันหันนั่นบ่
เออ
โอ้ย แก้ว <laughs> โอ้ต้องเว้าไทยเขาจะรู้เรื่อง เฮ้าไปบอกเขาเหยียบคันเร่งเขาก็บ่จักที่อาจารย์ มาจอดนี่เฮาบอกเหยียบคันเร่งให้ฟังหน่อยว่าจันเด้อ
บ่ดอก <laughs>
แน่ คือบ่จอดเหยียบคันเร่งล่ะเพิ่นนี่ โอ้ เบิดไป 2 ลิตรเด้บางหัน เบิดไป 2 ลิตรเด้ เทื่อละลิตรเด้เหยียบ บ่คือเฮ็ดงานเด้ เบิดหลายนะ เขาก็เลยบอกว่าอย่าเหยียบรถเล่นว่าซั่น โอ้ย งามเลยเว้ย เอาละตัวปั่น คักล่ะ ฮะ โอ้ ซ่างมันมองหัน เขาอย่าไปเว้า เขาเว้ามองมันแล้ว
แต่ว่าถ้าตักขึ้นเนี่ย คันนี้เสมอกันนะ เนาะ ตักมาอัดขึ้น เออ คันใหญ่ก็เสมอกันนะ
จวดแท้ เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม